Osstem บริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายวัสดุรากฟันเทียม และอุปกรณ์ทางการแพทย์ พร้อมทั้งพัฒนาซอฟต์แวร์ และการรักษาที่ดีเยี่ยม เพราะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพฟันที่ดี บริษัท Osstem Implant จำกัด ก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศเกาหลี มีทั้งหมด ยี่สิบแปด สาขาใน ยี่สิบห้า ประเทศ และมีสาขาการผลิตในสหรัฐอเมริกา เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ลูกค้าทั่วโลก เราจึงเน้นเรื่องคุณภาพของการผลิต เพื่อการรักษาที่ดีที่สุด พร้อมทั้งเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมทันตกรรมของโลก โดยมีเป้าหมายสำคัญ คือการเป็นบริษัทรากฟันเทียมที่ดีที่สุด ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมียอดขายมากถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านวอนต่อปี เราควบคุมการผลิตรากฟันเทียม ด้วยเทคโนโลยีชั้นนำของโลก ด้วยการออกแบบพื้นผิวที่ทำให้เกิดการประสานกันอย่างรวดเร็ว และเหมาะกับทุกสภาพแวดล้อมของช่องปาก พร้อมทั้งพัฒนาอุปกรณ์ทันตกรรม เภสัชกรรม และจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์ อย่างเก้าอี้ทันตกรรม แปรงและยาสีฟัน วัสดุทันตกรรม เช่น วัสดุปลูกกระดูก วัสดุ impression วัสดุฟอกฟันขาว เพื่อให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงสุด สนับสนุนการศึกษาด้วยคอร์สการฝึกอบรมทันตแพทย์ และประชุมวิชาการต่างๆ รวมถึงการประชุมระดับนานาชาติที่เพิ่มขีดความสามารถให้ทันตแพทย์ อาทิการฝึกอบรมทางคลินิกระดับขั้นสูง Master Course เพื่อเพิ่มอัตราการผ่าตัด ดี ไอ วาย หรือ Do Implant Yourself ด้วยโปรแกรมการฝึกอบรมตั้งแต่เริ่มต้น ไปจนถึงการฝึกอบรมแบบมืออาชีพ จากอาจารย์ผู้สอนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อเพิ่มความรู้และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน อีกทั้งยังพัฒนาจัดจำหน่ายซอฟต์แวร์ เพื่อการดูแลรักษาอย่างมีประสิทธิภาพและครอบคลุมมากที่สุด เพื่อการบริการแบบครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการติดตั้ง และบริการรับประกันผลิตภัณฑ์หลังการขาย เพื่อทุกความประทับใจในการรักษา เราเป็นผู้นำเทคโนโลยีด้านการปลูกถ่าย ที่มีความสามารถในการแข่งขันระดับโลก ทั้งในภาคการวิจัยและพัฒนารากเทียม พร้อมเทคโนโลยีการออกแบบ เพียบพร้อมไปด้วยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาพื้นผิวอวัยวะเทียมให้มีความสวยงาม สามารถปรับใช้ได้ทุกรูปแบบของช่องปาก ที่มีตัวยึด Fixture Abutment มากกว่า สามพัน ขนาด เพิ่มความสะดวกและแม่นยำ เพื่อให้คุณอุ่นใจในการรักษา เราจำหน่ายติดตั้งเก้าอี้ทันตกรรม ที่มีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อความสะดวกสบายอันสูงสุดตามหลักสากล ที่มีจำหน่ายในกว่า สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก เราคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อการรักษาที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งควบคุมคุณภาพ และระบบการผลิตที่มีคุณภาพสูง เพื่อจัดหาผลิตภัณฑ์ วัสดุทางทันตกรรมและรากเทียม ที่ยอมรับได้ตามกฎหมายว่าปลอดภัย มีประสิทธิภาพ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน พร้อมใบรับรองคุณภาพ ด้วยปรัชญาการขาย ลูกค้าคือคนสำคัญ เราจึงดำเนินการฝึกอบรมพนักงานขาย ให้มีความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และสร้างทัศนคติที่ดี เพื่อการดูแลที่ดีที่สุด เพื่อก้าวไปสู่การเป็นผู้นำดิจิทัล ด้านผลิตภัณฑ์ทันตกรรมอย่างแท้จริง Osstem Implant Thailand